จับเบิ้งตัวผู้ด้วยป่ะเนี่ย
ตัวผู้หาตัวผู้กันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวผู้แม่ตัวเนี่ยครับ มันหาผมเบิ่งน้ำเนี่ย
ไอ้ยาวจับ
ยาบ่ ยาบ่ครับ
นะ
โอ้
พิดกันหลายเลยดิพิดกันเลยว่ะ
แค่เขาตัวอะไร
มันจะเป็นเออ
บ่เหมือนตัว
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเบิ่งตัวมันก็หูมันตัวใหญ่ตัวน้อย
มันต้องเบิ่งสองสามอย่าง บางทีตัวแม่มันจอยอ่ะมี
แม่นต้องดูพามันโตสมัคร
ยาวๆน้ำเชื้อน้ำเชื้อในชั่วที่สุด
แต่ปัจจุบันก็นักจับบ้างนี่เห็นบ่นี่จับบ้างนี่มันมัน
มันต่างกันอยู่ มันกับคมกันอยู่ดอก บอกมันคมกันอยู่
มีตัวผู้อีกว่าเอามาใส่หนีด้วย ครับเอามาใส่ ถ้าใส่มีตัวแม่ป่ะ
แล้วศูนย์จุดสี่มีเจ็ดตก สองพันห้าร้อย
ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ
เหมือนกันครับมีน้ำเชื้อ
มันจะเงามือคือไก่บ่ล่ะ
แล้วมันอีกขนาดมันยาวอีกวะ
เงาครับ
จับไปดูเงาเนี่ย
นี่ตัวผู้ นะครับเป็นน้ำเชื้อจากชั่วที่สุด
เขาเบิ่งแบบน้ำเชี่ยดีที่สุดเลยแต่ว่าแบบนี้มือหยางบ่ได้ผู้
ตัวผู้
บอกมันเมืองต่างกันหลายอยู่
ต่างกันหลาย
แม่ปะ
ความหนา
ต้องเบิ่งน้ำ
เออ
กินตัวผู้หรือกินตัวเมีย
นี่ว่ามันมือนี่ ถ้าเบิ่ง
จับจับไหนผู้ใดมาติดตาม
เป็นตัวผู้ให้เป็นตัวเมีย
ข้างใน ผู้พี่จับลงไปเอามาจับไป
จับจับ
พี่ต้องใส่จับในตัวเมีย ตัวผู้หรือตัวแม่ ยังไง
เมียครับ
ตัวแม่
ตัวเมีย
ตัวผู้เนี่ยจับมึงเนี่ย เว้ยมันก็จับอยู่ได้พี่แม่ สวิงตัวผู้เนาะ
ปูยังบ่เนี่ย ยาบ่ไหล ยาบ่ไหลนี่นี่
จับบ่
บ่ยาบ่ไหลนี่
ดูน้ำเชื้อ
นี่ตัวตัวนี้แน่นอนครับ
ดูน้ำเชื้อ หาเงี้ย
นี่ปีดไหม นี่ไหมมันหายาบ่ไหลนี่ไหม
ครับเพราะฉะนั้นต้องดูได้หลายอย่าง
นี่ไหน
นี่เบิ่งน้ำเสียนมา
เขาพูดไหมแต่ว่าทำไมมันไม่ค่อยหยาเท่าไหร่
เราต้องดูครับต้องดูสองสามอย่างประกอบ
เออหยา ค่อย
ตัวเล็กตัวเล็กไหมตัวเล็กโอเคตัวเล็ก
ครับ
แต่มันหนา มามาจับดู ไม่แน่ใจก็รีด
ก็รีบหมด
ดูประกอบกันนะครับในหลายอัน
ครับ
ครับ
ไหนตัวเมีย
ตัวเมียบีบมีแต่ใคร
ตัวเมียนี่จับเลย ไม่จับแล้วมันจะฉีดให้
ฉีดให้
ต้องฉีดจับคนนึงฉีดคนนึง
เอาครับเอาผมจะจับให้
อันนี้เอาไป
เอาวิธีฉีดฉีด
เมียก่อน
ไอ้ตัวเมียหรือเปล่าดูเช็คดูก่อนเนี่ยตัวเมียไหมตัวเมียตัวเมีย
ฉีดตัวไหนฉีดตัวแม่ฉีดตัวผู้
อ่า
เขาฉีดตัวไหน อ่ะ
อาจารย์
พ่อมันแทง
อาจารย์
จะแทงแทงใต้เกล็ดและแทงใต้คีบ
แทงนี่แหละประมาณ
แทงแทงที่ยังไงก่อน
ใต้เกีย
เดี๋ยวครับ
อาจารย์ครับ
เอาใต้คีบเขาจะแทงแล้ว
ยาวหลุย
แทงได้ยังยัง
ได้ครับ
แทงหมดเลย
แล้วแล้วตอนนี้เขาต้องแยกกระบะด้วยนะกระบะตัวนั้นแยกกระบะให้กระบะกระบะตัวนั้นว่าง
เราเอาเอาอย่างนี้ใช่ไหม
อันนั้นแทงใต้เกล็ดครับอ่า
เออถูกต้อง
ใต้เกล็ด
เสียบ
เส้นข้างลำตัว
เสียบลงมามันมัน
ถูกต้องไหม
พอมันมันทันไหนเข้าเนื้อได้น่ะ
ไม่ได้เสียบ
ยังไม่ได้เข้าเนื้อ
เข้าใจยังไม่ได้เสียบคือคือคือเข้าไปข้างในแล้ว
อ่า
เสียบ
ไม่ได้เสียบ
ไปเนื้อ
ยังอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบีบน้ำไหม
เออเข้าใจยังไม่ได้บีบ
มันเข้าเนื้อหรือยังนี่
เข้าแล้ว
แล้วเข้าแล้ว
เข้าสองจุดสามดิเออเนี่ยตัวเอาเอาเอานั้น
แค่เนี้ย
นู้นนู้นตัวนู้นเอาตัวนั้นขึ้นครับ
อันนี้ก็ตะขายอยู่ไป
ครับตัวที่สอง
เอาไปผู้อื่นที
มาผู้ใดขับมาไป
เด็กที่ฉีด
เอาผมฉีดเอาจับไว้
ล่องเลย
เอาขีดขีดย้ำเลยจ้ะ
ตั้มก็ได้ครับตั้ม
ใต้คีบใต้คีบคีบข้างลำตัวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดตัวขาวแล้วจับเข็มก่อนอ่าเจ็บเข็มก่อน
ฉีดเลยฉีดเลยตามที่ตามที่
สี่สามเออแทง
ค่ากินมัน
ครึ่งหนึ่งเออ
เข้าไปในเนื้อหรือยัง
เอาแล้วครับ
ฉีดวัคซีนโควิด
โอเคมามามาเดี๋ยวมา
ฉีดให้ใครจะฉีดอีก
เอาหมดเลย
มันก็บ่ยากเนาะบ่ยาก
บ่ยากมันสิติดบ่ติด
เอออีกเรื่องนึง
ถามมายากบ่ยากแต่ว่าสิติดบ่ติดอีกเรื่องนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใครอ่าระวังยามันตกเด้อพ่อมาตรงนี้ครับ
มันสำคัญตอนตัวอยู่ตรงที่ผสมปลา
เรื่องจับเรื่องไม่ฉีดถ่ายตอนนี้ก็ได้
ตาขีด
ไม่ไม่ถ่ายธรรมดาลูกธรรมดา
ตาขีดนี่บ่นี่บ่ครับนี่บ่แม่
ห้านะ
ใต้ใต้เก็ตใต้เก็ตมันถือเก็ตมันสิบ่เข้า
ใส่เก็ต
นี่บ่ได้บ่เนี่ย
มันเขาเออ
อ่าฉีดฉีดมาเดี๋ยวผมฉีดแป๊บนึงมาทางไหนครับทางทางแล้ว
เดี๋ยวเห็นสัญลักษณ์ไปเนี่ย
เจ้าจังเก็บ
เดี๋ยวเห็นสัญลักษณ์ไปเนี่ย
ไม่ถ่ายรูปตอนฉีดแล้วไม่ฉีดตอนตายเนี่ยมาเอาเข็มหนึ่งตายอยู่
เอาเอาหงายทองเอาจับมา
นี่แหละสิตายมือ กินอยู่
เอาไงท้องครับ
ฮะ ตัวแม่วะ
ฉีดเดี๋ยวแล้วจับจับให้
ตัวเด้อ
ตัวแม่วะ
แยกมาตรงไหนกันเด้อ
พอถ้าแทนที่แบบบอลทำนั้นเนี่ยฉีดใต้เกล็ดนี่เส้นข้างลำตัวนี่คือเส้นข้างลำตัวเจ็บ
เอาเลย
เอาข้างบนนี่เหนือขึ้นมานิดนึง
เอาเลยตรงไหนก็ได้
นี่นี่นี่อันนั้นใต้เกล็ดให้เข้าเนื้อให้เข้าเข้าไปในเนื้อก่อนเออเออ
ไม่ชอบเลย
มันเข่าได้น่ะน่ะ
แสดงว่าถอย
เข็มมันยังไม่ได้ทันเข้าเนื้อมันอยู่ใต้คีบไง
เอาไปนิดนึง
อะไรนายฉีด อย่าไปใช้มือ
ไม่ต้องจับแรงจับเบาๆครับพอตึงๆอ่ะ
เออนั่นแหละเข้าไปรู้สึกว่าเข้าในเนื้อ เออ
เข้าเข้าเข้า
โดนเกล็ดโดนเกล็ดแทงใต้เกล็ด
สอดใต้เกล็ดก่อน
สอดใต้เกล็ดก่อนครับอย่าอย่าเพิ่งแทงเข้าเนื้อเอาเข้าไปใต้เกล็ดก่อน
เอียงก่อน
เออ โอเค
ข้างโอ้ นี่นั่นคือกัน
โอเค
ระวังเข็มต่ำกันเด้อ